ตั้งแต่พี่แหม่วได้รับโอกาสที่จะมีโอกาสได้ไปเรียนพยาบาลที่ศิริราชค่ะ โดยเรารู้จักโรงพยาบาลศิริราชมานานตั้งแต่เด็กแล้ว เราก็รู้สึกว่าเป็นโรงพยาบาลที่ ที่ช่วยคนที่ด้อยโอกาสจริงๆ เพราะฉะนั้นตอนที่เข้าไปอยู่ในความเป็นศิริราช เราจะรู้สึกว่าเฮ้ยเราต้องมีความมุ่งมั่นในการที่จะ สืบทอดปณิธานของพระองค์ท่านสมเด็จพระราชบิดา พระองค์ท่านบอกว่าเราไม่ต้องการให้ท่านเป็นแพทย์เพียงอย่างเดียว เพราะว่าแพทย์ก็ดูแลคนไข้ เราเป็นพยาบาลเราก็ดูแลคนไข้ กลับมาทำงานอยู่ที่คณะเวชศาสตร์เขตร้อน หลังจากจบมาระยะหนึ่งแล้วก็เจอว่าเออที่นี่มันก็ยังเป็นเรื่องของ มีการติดเชื้อมีอะไรเนาะเป็นโรคที่ติดเชื้อทั้งนั้นที่เป็นโรคเมืองร้อนเรา ก็ได้กลับมาใช้วิชาของเรื่องของการควบคุมการติดเชื้อได้มากขึ้นก็คือเกิดการระบาดใหญ่ของไข้หวัดใหญ่ ปีนั้นก็เป็นฟลู สองพันเก้า ตอนนั้นเราก็เลยได้มาปฏิบัติงานเต็มที่เต็มเวลาโดยอาจารย์ผู้บริหารก็ให้ความสำคัญ จนมีการระบาดใหญ่ของโควิด สองพันสิบเก้า ในสถานการณ์นั้นมัน มันเป็นความเครียดมากจริงๆ เราได้ใช้วิชาชีพของเราที่มีพื้นฐานจากการเป็นพยาบาลมา สุดท้ายก็บรรลุเป้าหมายว่าเราได้ช่วย และทุกครั้งที่ช่วยใครได้เราก็จะรู้สึกว่าเราเราดีใจเรายินดีที่ทำให้เขาปลอดภัย ภูมิใจมากที่ได้เป็นศิษย์เก่าของมหิดล และยังคงเป็นบุคลากรของมหิดลอยู่ พร้อมกันนี้ก็ยังได้ส่งต่อในความเป็นศิษย์เก่ามหิดลให้กับลูกและศิษย์ปัจจุบัน ให้กับลูกด้วย ซึ่งก็ยังคงอยู่ในรั้วมหิดล ซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยที่เป็นปัญญาของแผ่นดินจริงๆค่ะ